ก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสงบและงดงามในชีวิตในปีใหม่ 2569 ต่อไป และก็สถานการณ์ชายแดนก็จะมีเอกสารแถลงข่าวเดี๋ยวผมจะช่วยอ่านนะท่านฟังก็จะเอาไปนั่งคิดกันแล้วกันนะครับแต่จะไม่ใช่เรื่องรบกันยิงกันเพราะช่วงนี้ก็จะเป็นการทำความเข้าใจในสถานการณ์ต่างๆหรือการแถลงข่าวที่จะชี้แจงความถูกต้องผิดถูกแล้วก็แนวคิดในการที่จะปฏิบัติตัวนะ ยังไม่มีความรุนแรงนะครับตอนนี้อาจจะมีการเสียดสีเล็กๆน้อยๆตะโกนข้ามพรมแดนและทำสัญลักษณ์ หรือปล่อยคลิปตรงนี้จะปล่อยคลิปกันเยอะแยะเลยจนกระทั่งผม ท่านผู้ฟังก็คงดูแล้วอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ไม่รู้นะครับแต่ละคน คือทีวีช่องต่างๆมีความรุนแรงเสียดสีตำหนิวิพากษ์เย้ยหยันเขมรกันเยอะนะครับพวกที่เป็นผู้ประกาศทีวีช่องหลายๆช่องช่องที่ดีๆก็มีนะครับ ตอนหลังผมก็เลยอยากดูภาพเฉยๆผู้ประกาศทีวีที่เสียดสีเย้ยหยันและสร้างความเกลียดชังเนี่ยมันเยอะหลายคนบนจอนะครับท่านดูแล้วกันคิดเอาเองผมไม่อยากเอ่ยชื่อช่องให้มันเดือดเนื้อร้อนใจพวกนี้จะต้องปรับตัว แต่ผมปิดเสียงแล้วตอนนี้ผมอยากจะดูภาพเขาพระวิหารเป็นยังไงผมเลยปิดเสียงยังไม่ฟังเสียงผู้ประกาศทีวีทั้งทุกช่องเลย <laughs> ยกเว้นบางช่องที่ผมคิดว่าใช้ได้นะเช่น ช่อง TNN ของ True Vision เนี่ยใช้ได้ครับเรียบร้อยสงบเงียบไม่โฉงชาง สวยหล่อ <laughs> นะ ไม่มีความเห็น True Vision นะช่อง TNN 24 True Vision เนี่ยผมคิดว่า ช่อง 11 NBT ช่อง 9 อสมทช่อง 5 ทับบกอย่างเงี้ย นะ เป็นช่องที่จะไม่มีอารมณ์ขุ่นมัวเสียดสีเย้ยหยันและทำให้เราเกลียดชังเขมร ก็ดูได้นะครับท่านอาจจะบอกเอ้ยมันจืด ก็ถ้าจะมีรสชาตินิดหน่อยไม่ถึงขนาดรุนแรงมีความเห็นเยอะหน่อยจากผู้ประกาศอันนั้นก็จะไปไทย PBS นอกนั้นผมว่าเททิ้งลงคลองเสียงนะครับแต่ดูภาพได้เพราะว่าผู้สื่อข่าวเขาออกไปในพื้นที่ ภาพดีแล้วก็ภาพที่ไปก๊อปมาจากที่คนอื่นเขาทำกันแต่ละเสียงผู้ประกาศเนี่ยมันทำให้ผมมีหัวใจขุ่นมัว และเกลียดชังเขมรซึ่งผมไม่ได้เกลียดกองทัพบอกอย่าไปสร้างความเกลียดชังนะครับ